3. ล่วงสังโยชน์ทั้งปวงเสีย สังโยชน์แปลว่ากิเลสที่เกี่ยวเกาะหรือหน่วงเหนี่ยวสัตว์ไว้ในภพ ไม่ให้อิสระไปจากภพ ทรงแสดงไว้10 ประการเป็นเบื้องต่ำ ในวงเล็บโอรัมภาคิยะ 5. เบื้องสูงอุทัมภาคิยะ5ดังนี้ สังโยชน์เบื้องต่ำ5คือ 1. สกายทิฏฐิ ความเห็นในตัวตน ความยึดมั่นในตัวตน 2. วิจิกิจฉาความสงสัยในคุณพระรัตนตรัยและในทางดำเนินให้ถึงนิพพาน 3. ศีลัพพตปรามาสความลูบคลำศีลและพรตหรือวัด 4. กามราคะความกำหนัดในกาม 5. ปฏิฆะความหงุดหงิดกระทบกระทั่งทางใจ 3 ประการแรกพระโสดาบันและพระสกทาคามีละได้2 ประการหลังพระอนาคามีละได้ สังโยชน์เบื้องสูง5คือ 1. รูปราคะความติดใจในรูปฌานหรือรูปภพ 2. อรูปราคะความติดใจในอรูปฌานหรืออรูปภพ 3. มานะความทะนงตนความถือตัว 4. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 5. อวิชชาความไม่รู้5 อย่างนี้พระอรหันต์ละได้ คำว่าล่วงสังโยชน์ก็คือข้ามพ้นสังโยชน์ทั้ง10 ประการนี้ เมื่อข้ามพ้นแล้วย่อมไม่คล้องในนามรูปไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้กังวลอีกต่อไป ด้วยประการฉะนี้ทุกข์ย่อมไม่ตกถึงเขา ทุกข์ย่อมไม่ติดตามเขาไม่เบียดเบียนย่ำยีเขา เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงแก่พระนางโรหินีพระญาติของพระองค์เองมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระนางโรหินี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อพระศาสดาประทับอยู่ที่นิโครธารามเมืองกบิลพัส สมัยนั้น พระอนุรุทธะเถระไปเมืองกบิลพัสพร้อมด้วยภิกษุบริวาร500 รูป พวกพระญาติทราบข่าวการมาของท่าน จึงพากันมาหาท่าน เว้นแต่พระนางโรหินี พระเถระ เมื่อไม่เห็นพระนางจึงถามพระญาติว่าพระนางโรหินีไปไหน ท่านทราบจากพระญาติว่า พระนางโรหินีไม่เสด็จมาเพราะความละอายที่เป็นโรคผิวหนัง พระเถระจึงให้เชิญพระนางมาและแนะนำให้ทรงทำบุญ ทำอย่างไรท่านพระนางตรัสถามพระพี่ชาย วงเล็บเปิด พระนางโรหินีเป็นพระน้องนางของพระอนุรุทธะ มีพี่น้อง3 คนด้วยกันคือมหานาม อนุรุทธะและโรหินี ทรงเป็นพระราชโอรสธิดาของ อมิโตทนะพระอนุชาของพระเจ้าสุทโธทนะ วงเล็บปิด พระเถระจึงบอกอุบายให้ว่าให้สละเครื่องประดับออกจำหน่ายได้เงินมาเท่าใดให้นำมาทำโรงฉันสำหรับภิกษุสงฆ์ขอให้พระญาติที่เป็นชายช่วยกันดำเนินการสร้างโรงฉันให้เรียบร้อย พระนางโรหิณีขายเครื่องประดับได้ กหาปณะมา10,000 กหาปณะ ทรงสละให้สร้างโรงฉันทั้งหมดทำเป็น2 ชั้น เมื่อเสร็จแล้วพระนางได้ปัดกวาดโรงฉันเป็นประจำ ตั้งน้ำฉันน้ำใช้ถวายโภชนี ยะขาธนียาอาหารแก่ภิกษุสงฆ์ โรคผิวหนังของนางค่อยๆหายไปทีละน้อย ด้วยอาศัยให้บุญช่วย ต่อมาพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์จำนวนมากเสด็จมาเสวยที่โรงอาหารของพระนางโรหิณี เสวยเสร็จแล้วตรัสถามหาเจ้าของทาน เมื่อพระนางโรหิณีมาเฝ้าแล้วจึงตรัสถามว่า ทราบไหมว่าโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นนั้นเพราะอะไร พระนางทูลตอบว่าไม่ทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสว่าเกิดขึ้นเพราะความโกรธ หม่อมฉันทำกรรมอะไรไว้พระเจ้าข้าพระนางทูลถาม พระศาสดาจึงทรงแสดงปุพกรรมของพระนางโรหิณีดังนี้ ปุพกรรมของพระนางโรหิณี ความว่าในอดีตกาลพระนางโรหิณีเกิดเป็นอัครมเหสีของพระเจ้ากรุงพาราณสี มีจิต ริษยาหญิงนักฟ้อนคนหนึ่งของพระราชา จึงทำเองด้วยให้คนอื่นทำด้วย ซึ่งกรรมคือการเอาผงเต่าร้าง หรือหมามุ่ยใหญ่ โรยลงที่ตัวของหญิงนักฟ้อนนั้นเป็นทำนองเย้ยหยันเล่น และให้คนเอาผงเต่าร้าง ไปโปรยไว้บนที่นอนของหญิงนักฟ้อนนั้น หญิงนักฟ้อน คันมากเป็นผื่นพุพองขึ้นมาทันทีได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส นี่คือปุพกรรมของพระนางโรหิณี พระศาสดาทรงเล่าเรื่องนี้แล้วจึงตรัสต่อไปว่า บุคคลพึงละความโกรธพึงสละความถือตัวเสียเป็นต้นตามที่พรรณนามาแล้วแต่ต้น พระนางโรหิณีสดับพระธรรมเทศนาแล้วดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล มีสรีระเกลี้ยงเกลาดังทองคำในขณะนั้นเอง จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปเกิดในภพดาวดึงส์เป็นเทพธิดาที่รูปงามมาก จนเทพบุตรสี่องค์ต้องแย่งกันไม่อาจตกลงกันได้จึงพากันไปหาท้าวสักกะ จอมเทพแห่งชั้นดาวดึงส์ให้ช่วยตัดสิน ท้าวสักกะถามทีละองค์ว่า มีความรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นนาง องค์ที่หนึ่งทูลว่าใจเต้นเหมือนกลองศึกยามสงคราม องค์ที่สองทูลว่าใจแล่นไปเร็วเหมือนกระแสน้ำที่ตกจากภูเขา องค์ที่สามว่าตาของเขาเหมือนตาปู องค์ที่สี่ว่าใจของเขาหวั่นไหวเหมือนธงบนยอดเจดีย์ ท้าวสักกะเห็นนางแล้วรักเหมือนกัน จึงกล่าวว่า ความรู้สึกของท่านทั้งหลายยังพอระงับได้ก่อน แต่ฉันเองถ้าไม่ได้นางจะต้องตายเอาทีเดียวเพราะฉะนั้นจงให้ฉันเถอะ เทพบุตรทั้งสี่จึงพร้อมใจกันถวายนางแก่ท้าวสักกะ ปรากฏว่านางเป็นที่รักที่พอพระทัยของท้าวสักกะยิ่งนัก